ชุมชนนักคิดพิชิตขยะพัฒนาแนวคิดคำนวณผ่านบริบทชุมชนของโรงเรียนบ้านท่าข้ามจังหวัดตรังสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ 6 มกราคม 2564 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีปีใหม่ครับน้องแอร์ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับกลับมาพบกับเราสองคนนะครับเป็นประจำทุกวันพุธกับรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายการพุธเช้าข่าวสวทรายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของโรงเรียนคุณครูและนักเรียนครับในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแบบส่งตรงถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับและวันนี้เช่นเคยครับทุกท่านที่ได้พบกับผมธีรรัตน์รัตนถาครับ
ค่ะ ค่ะ และดิฉันเบญจมาศพยัคฆ์วงศ์นะคะ เราทั้งสองคนค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ ออกอากาศตั้งแต่เวลา 7:30 น.ไปจนถึงเวลา 8 นาฬิกาค่ะ
ครับน้องแอร์ครับสำหรับช่วงนี้ครับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ครับ
ค่ะ
เราสองคนต้องขออนุญาตสวมแมสนะครับแล้วก็เว้นระยะห่าง
ค่ะ เว้นระยะห่างค่ะ
ทางสังคมครับ ในลำดับต่อไปครับขอเชิญทุกท่านรับชม VTR ร่วมชื่นชมความเสียสละของคุณครูโรงเรียนมาตาพุทธพันพิทยาคารจังหวัดระยองครับกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศครับ
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะเป็น VTR ของชุมชนนักคิดพิชิตขยะค่ะ พัฒนาทักษะแนวคิดคำนวณผ่านบริบทชุมชนของโรงเรียนบ้านท่าข้ามจังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต1จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
โรงเรียนบ้านท่าข้าม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 1 จัดโครงการการพัฒนาทักษะการคิดเชิงคำนวณ ผ่านการบูรณาการความรู้จากห้องเรียนสู่ชุมชน ในรูปแบบ ชุมชนนักคิดพิชิตขยะ ตอน คิด ย่อย แยก แรก ผลิบาน โดยมีนายรณิต ณ พัทลุง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 1 เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายกเทศบาลตำบลท่าข้าม คณะกรรมการสถานศึกษา คณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว โดยโรงเรียนบ้านท่าข้ามได้รับการพิจารณาคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นหนึ่งใน 43 โรงเรียนทั้งประเทศ ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในโครงการ การนำผลการวิจัยไปใช้ประโยชน์ ปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 ซึ่งทางโรงเรียนบ้านท่าข้าม ได้ดำเนินการในหัวข้อ การพัฒนาทักษะการคิดเชิงคำนวณ ผ่านการบูรณาการความรู้จากห้องเรียนสู่ชุมชน นางสาวกิติมามุ่งวัฒนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าข้าม ได้กล่าวถึงที่มาของโครงการให้ฟังว่า วัตถุประสงค์ของโครงการก็เพื่อพัฒนาทักษะแนวคิดเชิงคำนวณของนักเรียน ผ่านบริบทของชุมชน มีการศึกษาและนำเสนอผลการพัฒนาทักษะแนวคิดเชิงคำนวณของนักเรียน ประกอบด้วย 7 ฐานกิจกรรม ได้แก่ 1. กิจกรรมนำเสนอผลการแก้ปัญหาชุมชนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 2. กิจกรรมนำเสนอผลการแก้ปัญหาชุมชนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 3. กิจกรรมการพัฒนาทักษะความคิดด้วย Plug และ Unplug Coding 4. กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย 5. กิจกรรมการสาธิตการแยกขยะ 6. กิจกรรมธนาคารขยะโรงเรียน และ 7. กิจกรรมขยะแปลงร่างเพิ่มมูลค่า จากข้อเสนอโครงการ โรงเรียนบ้านท่าข้ามได้นำเสนอการแสดงผลงาน จากการดำเนินงานในโครงการที่มาในรูปแบบ ชุมชนนักคิด พิชิตขยะ ตอน คิด ย่อย แยก แรกผลิบาน ที่มาของชุมชนนักคิดคือ การจัดการเรียนการสอนเพื่อฝึกทักษะการคิดแบบมีเหตุผล และเป็นขั้นตอน หรือที่เรารู้จักกันคือ coding ซึ่งจริงๆ แล้วการสอน coding ในที่นี้ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่จะสอนให้นักเรียนทุกคนสามารถเขียนโปรแกรมได้ และไปประกอบอาชีพเป็นนักพัฒนาระบบ หรือที่เราเรียกว่าโปรแกรมเมอร์ แต่ coding นั้นคือการสอนและพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของนักเรียน ให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์แก้ปัญหา แยกแยะปัญหา แก้ปัญหาและตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลและเป็นขั้นตอน โรงเรียนบ้านท่าข้ามจึงมุ่งมั่นพัฒนานักเรียน โดยจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาทักษะแนวคิดเชิงคำนวณอย่างต่อเนื่องในทุกระดับชั้น ได้แก่ โครงการ English and Coding at School โครงการสอน coding ให้กับนักเรียนทั้งแบบ Unplug และแบบ Plug รวมถึงโครงการอบรมนักเรียนแกนนำด้าน coding คือนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อเป็นแกนนำให้กับน้องๆในการทำโครงการ ต่อมาพิชิตขยะ ในขั้นตอนของการสำรวจเพื่อแก้ปัญหาในชุมชน นักเรียนสรุปว่า ขยะคือปัญหาอันดับหนึ่งในชุมชนของพวกเขา ดังนั้นงานในวันนี้ทางโรงเรียนจึงจัดในรูปแบบ ชุมชนนักคิดพิชิตขยะ สำหรับที่มาของชื่อตอน คิด ย่อย แยก แรกผลิบาน คิดในที่นี้หมายถึงทักษะกระบวนการคิด ย่อยคือการย่อยปัญหา แยกคือการแยกปัญหาเป็นประเด็นเพื่อแก้และลงมือปฏิบัติ แรกในที่นี้คือโครงการแรกและถือเป็นโครงการปฐมฤกษ์ของโรงเรียนในการพัฒนาทักษะการคิดของนักเรียน และสุดท้าย ผลิบาน คือทางโรงเรียนต้องการให้นักเรียนของเราผลิบานในรูปแบบที่เป็นตัวของเขาเอง สำหรับโครงการในวันนี้เป็นโครงการการนำผลการวิจัยไปใช้ประโยชน์ ซึ่งจะมีการนำเอาวิจัยต่างๆ มาเป็นแนวทางในการดำเนินโครงการ ซึ่งได้นำเอางานวิจัยทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศมาใช้ โดยเน้นเรื่อง Computational Thinking การจัดการเรียนการสอนแบบสหวิทยาการ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และที่สำคัญคือการจัดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงบูรณาการนอกห้องเรียน
ชุมชนนักคิดพิชิตขยะค่ะพี่มีนของโรงเรียนบ้านท่าข้ามค่ะจากการสำรวจเพื่อแก้ไขปัญหาในชุมชนค่ะพี่มีนน้องๆนักเรียนนะคะได้สรุปไว้ว่าปัญหาอันดับหนึ่งของชุมชนเลยก็คือปัญหาขยะค่ะนักเรียนนะคะจึงมีการจัดรูปแบบของชุมชนคือการแก้ไขปัญหาขยะค่ะพี่มีนและการลงมือปฏิบัติจริงค่ะเป็นโครงการของโรงเรียนนะคะได้เริ่มต้นพัฒนาทางด้านโครงการวิจัยค่ะเพื่อไปใช้ประโยชน์และเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะและนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้บูรณาการนอกสถานที่นั่นเองค่ะ
ครับ ครับ ใช่แล้ว